กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะครับผมมาอยู่เกมโรมานะฮะ วันนี้จะมาทุน200ครับของนิวซิงนะครับขออีกคนเดียวผมจะทำสูตรอีกคนเดียวเลยครับผม จะเล่นเองแล้วเลยครับโอ้สูตรว่าแตกคลิปว่าแตกอีหยังเลยดอกจังๆมากผมสิขึ้นก็บกล้าขึ้นสูตรเขา โอเคครับมา นิวซิงครับผมมาทุน200 4.5 5 รอบ6/3 รอบ 10.5 ครับ5 รอบ 15 ออโต้10 ครั้ง โอเคครับเอาจะไปเฮา ธรรมดาละไป ภาพโบนัสเกือบมึงเอ้ย ไปครับผม มาเอาคุณมา ปั๊บ ไปครับ โอ้โหโอเควายช่วยชีวิตครับผมมาวายเอ้ยองุ่นไม่ได้ว่าต้ององุ่นต้อง3ช่องนี้ ไปครับ สองรอบรอบสองรอบโอ้ ได้อยู่นะ ไปครับผม นี่นี่เกิดมาเนาะ โอเคครับไป6 3 รอบ ฟับโอ้เกือบมึงเลย ฟับ โอเคครับโล่ได้อยู่นะ นั่นไง โอเคครับต่อไปเป็น 10.55 รอบนะครับ โอ้ลงอยู่ขวานเหยียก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 เหยียกก็ได้ขวานก็ดีโล่ก็ได้มา เฮ้ยโล่เหยียกดี โอ้เสียดายโล่ ถ้าโล่ตามไปเหยียกทำคอมโบได้นะ ไปครับ 10.5 ครับ 5 รอบครับผมไป เยี่ยงตัวน่ะเกือบเกือบ สวย4ช่องครับมา ขอโล่หน่อย โล่ประมาณ ไปครับโอ้สวยฟันอยู่มาเหยียกมา ไปครับผม เต็มแถวตัวน่ะ ตีตัวเต็มแถวไป แล้วก็15 auto 10 ครั้ง จัดไปจัดไป ขอให้รอดขอให้ได้ครับผมมา รอดก็ต้องรอดทั้งคู่แหละเอา ไปครับ15นะครับผม15เลยครับ15 auto ไป auto ไป auto ไป auto auto 10 รอบ10 รอบ รอบแรกผ่านไปไวเหมือนโกหกรอบ2มาโอ้เต็มแถวครับผม ภาวนานะโล่ช่อง3ครับ ปั๊บโอ้ไอเสือ สวยครับมาโล่มา โล่ขวานอะโล่กับขวานอันไหนก็ได้ ทุย ไป โอ้โห มาโล่ช่อง3มา โอ้เกือบเต็มแถวอ่ะ เกือบเต็มแถวอ่ะ ไปครับ โอ้โห โอเคด้วยครับผมนะสูตรยินดีกับ Newzing ด้วยครับผมนะทิ้งบัญชี wallet หรือทิ้งบัญชี wallet ไว้นะครับใต้คลิปนี้นะครับผมนะก็ถือว่าสูตรแตกนะครับจากทุน200บวกมา89นะครับผมนะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมขอลองเริ่มเองบ้างนะครับ ระหว่างสูตรแตกกับคลิปแตกผมจะให้เป็นสูตรแตกแทนนะครับผมนะเข้าใจตรงกันด้วยนะครับผมจะไม่ปล่อยลงไป2อันนะ นิวซิงก็เดี๋ยว ยังไงล่ะก็โพสต์ wallet ไว้นะครับเดี๋ยวผมถ้าโอนแล้วเดี๋ยวผมจะทำการแจ้งไปว่าโอนแล้วนะครับ ก็สีแตกวะล่ะ ไปบ่สุดอีกแล้ว มาโลมา เอ้ยลองทำคอมโบได้อยู่นะครับผม เอาหุ่นลองไป ทำได้ไหมวะ โอ้อะไรก็ได้มา เออครับผม ไป ฮะปะปูจาปาปูจาปาปูสปาพื้นที่ยาบาเฮ้อเฮ้อเฮ้อ มันลงว่าโบนัส เฮ้ยกู45แล้วนะเว้ย โอ้โห เบ็ดขอเบ็ดคืนก็พอใช่ไหม เฮ้ยมันให้เบ็ดคืนดีๆเนาะ ไปครับโทโบ ไป สวย โอ้มันลดตอนใดเนาะเรื่องงึดเว้ย โอ้ยสลับแน่ครับผมรีบปิ่นไปใส่เบิร์ด นี่เกือบเต็มแถวไปวัสุดอีกแล้วฮะมึงเอ้ย เกือบคูณ5แล้ว ไม่ได้บอกว่า150อยู่ว่าอะไรเอ้ยเต็มแถวโอ้เต็มแถวอีดีตัวนี้ คูณอะไรคูณ4คูณ4ครับผมไป45โล เออเต็มแถว315เป็นยังไงล่ะสู นี่มาแล้วมาแล้วทุนมาแล้ว ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ ไปครับ45ครับผม เต็มแถวไปโล เอ้า3อันก็ยังดีครับผม โลอีกอู้ย3อันดีแฮง คือบโลอีก หัวมือ ไปครับ โอ้น่าจะกลืนครับอันนี้น่าจะกลืนแล้วเดี๋ยวถอยถอยถอย ถอยอีก2ตา อีกตานึงไปครับอีกตานึงไป ขึ้น45ผมไป ไป ยก60 60ครับไป120เหยียก1 2 3 4 5สวยเต็มแถวครับองุ่นตามด้วยองุ่นครับผมสวยไป เฮ้ย พอได้หอมปากหอมคอเขาอยู่ ไป เหยียกสวยเออได้เบ็ดคืนเว้ย ขึ้น75ครับ ไป เอ้ยฟันวีโล เฮ้ยโอ้โหขึ้น75ทีฉันโลมานี่ถอนเลยนะเว้ยบอกเลย สวยมา มาได้เบ็ดคืนอยู่ครับผม โล่ไม่เข้าว่ะ เอ้ยมงกุฎ4ช่องโอเคคูณ2เข้าไป ได้เหยือกอีก4ช่องครับผม ภาวนาให้โล่มาช่อง3หรือวายก็ได้ เหยียดแปด องุ่น โอ้โหมง มาองุ่นองุ่น องุ่นตบดอกไว้ก่อนตบดอกไว้ก่อนตบตูดไว้ก่อนสวยงามมาครับผม อ้าวคือลงอย่างนี้วะ นั่นไงว่า ไปเทอร์โบ อีก องุ่นสวยครับ หวาน หมดโอ้ใจใหญ่เกินไปหรือเปล่าวะ ได้มานั่งปั้นใหม่แล้ว เฮ้ย ดูดคักโคตร โอ้เจ็บ500ดีๆก็ว่าถอดแล้วครับ33 รอบเอาพอได้อยู่ พอวัดดวงอยู่อ่ะ พอวัดดวงอยู่ พอได้วัดดวงอยู่ครับผม สวย เลือกองุ่นก็ดีได้เบ็ดคืนพอดี คอมโบจะมาไหมคอมโบ ปันสู่เลย ดอก500 เยอะจัด เอาองุ่นทำไมไม่ไปช่องแรกวะช่องแรกกับก็ทำไม่ได้เลย ลายยากโคตร นั่นตัวน่ะ ดอกนี้ละ ดอกโคตรตายแล้วผิดดอกแล้วว่ะ ไปดอกนี้ละ ดอกนี้ละมงฮึบโอ้โหตัวช่วยชีวิตหาย เรียบร้อยว่าแล้วตัวเอา ลบ นะโอเคครับนิวซิงครับผมนะก็ทิ้ง wallet ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทำการโอนให้นะครับผม ไงคลิปนี้ก็ไม่แตกเลยครับโอ้เสียดายนะสูตรแต่สูตรแตกนะครับผมเด้อ ไงก็พบกันใหม่ EP หน้านะครับผมนะครับสวัสดีครับผม